อัสสลามุอะลัยกุมนะคะเพื่อนๆนี่อยู่ที่จารูนะคะเพื่อนๆปลัดเขาบอกว่าไม่ให้ออกนะคะ เขาบอกว่าคนหมู่หนึ่งหมู่สามแล้วก็หมู่สี่เขาไม่ให้ออกยะลานะคะ เนี่ยกำลังรอปลัดนะคะคุยกับเจ้าหน้าที่คนนี้ปลัดผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าไม่ให้ออกทั้งๆที่เรามีหนังสืออะไรครบนะคะเพื่อนๆดูนะคะ แปลกนะคะรถยนต์ให้ออกสบายๆหมู่อื่นเขาให้ออกสบายๆนะคะเพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้กำลังนั่งรอปลัดมารอประมาณยี่สิบนาทีได้แล้วนะคะเพื่อนๆ การที่จะเข้ายะลามันลำบากอย่างนี้หรือเปล่าคะเพื่อนๆของเพื่อนๆใครเคยเข้ายะลาลำบากแบบนี้ช่วยแชร์บอกเลยนะคะเพื่อนๆ ดูปลัดผู้หญิงคนนี้ไว้นะคะ ดูหน้าผู้หญิงคนนี้ไว้นะคะเรื่องมากตลอดค่ะ ทั้งๆที่เรามีหนังสือพร้อมใบรับรองแพทย์ลายเซ็นผู้ใหญ่ลายเซ็นปลัดพร้อมทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ เขาก็ไม่ให้ผ่านอยู่ดีอะค่ะ ตอนนี้กำลังรอปลัดอีกคนหนึ่งนะคะ
Ha.
วันนี้วันที่สามสิบด้วยค่ะ
Boleh lah siap. So dia tu baik pelik.
ยังงงอยู่เหมือนกันว่าทำไมคนอื่นเขาให้ผ่าน
Lalu.
คนอื่นเขาให้ผ่านแบบชิวๆมากเลยเขาบอกว่าคำสั่งใหม่ของวันที่ยี่สิบเจ็ด หลายคนบอกว่าเรื่องมากนะมาดูว่าจะเรื่องมากไหม เพราะว่าบางคนอ่ะ เขาให้ผ่านกันแต่โดยดีนะคะเนี่ยมีเพื่อนหลายคนก็ผ่านไปแล้วค่ะไม่มีอะไรติดต่อโครงการอะไรนะคะก็ผ่านได้นะคะ รอดูต่อไปค่ะว่าเขาจะให้ผ่านไหมเขาบอกว่าให้มาคุยกับปลัดเนี่ยรอปลัดอยู่
Eh,
แล้วนู้นเขาวิ่งไปแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเขากลัวกล้องว่ากลัวอะไรนะคะเขาวิ่งไปแล้ว
Mari benda sini kita siap benda sini no.
ดูนะคะว่าเขากลัวกล้องว่าเขากลัวอะไรเขาเดินวิ่งไปแล้วนะคะ
Gila mendak mari gila. Balat mari gila.
Tahu kau.
Dia tanya dia tadi.
Tanya kita tu baik gira lagi kau yo nak apa atau.
Ada. Dia ada.
Hmm, tu baik gira.
Dia tahu tahu. Bela ya ada cerita.
Payah ni
แปลกนะคะวันนี้เพื่อนๆดูนะคะ
Zaman ni ada tidak dia duduk.
งงไหมคะเขาหนีไปแล้วนะคะผู้หญิงเมื่อกี้ ที่บอกว่าเป็นปลัดผู้หญิงพอจับโทรศัพท์หนีเลยนะคะพอจะไล่หน้าหนีเลยนะคะเพื่อนๆดูให้ดีนะคะ ทั้งๆที่เรามีหนังสือครบนะคะดูนะคะมีตาปั๊มยะลังนะคะ เนี่ยค่ะตาปั๊มยะลัง ไม่ใช่ไปขอกันง่ายๆนะคะตาปั๊มยะลังเนี่ย มีทั้งใบรับรองแพทย์มีทุกอย่าง ลายเซ็นผู้ใหญ่ก็มีนะคะ ดูมันหนีไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ช่วยแชร์กันเยอะๆนะคะ ช่วยแชร์กันเยอะๆค่ะ ดูค่ะว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่เขา เรื่องมากขนาดไหนแต่เมื่อวานบางคนเขาบอกไม่ได้เรื่องมากแบบนี้นะคะแต่พอผู้หญิงคนนี้มาเฝ้าด่านตลอดค่ะเรื่องมากตลอดผู้หญิงคนนี้ค่ะ ใช่น่าจะไปเลยเนาะไม่ต้องรอ ใช่กะดากะน่าจะไปเลยไม่ต้องรอที่ไหนอ๋อนี่ที่จารูกะนี่ที่จารู ด่านที่จารูแล้วก็เขาไม่กล้ามาเลยนะคะพอดิฉันถือกล้องนะคะ เขายกก้นไปเลยนะคะพอถือกล้องเนี่ย แบแบไม่ต้องแบให้เขาเจ้าหน้าที่มาคุยตรงนี้แบให้ท่านแน่จริงให้เขามาคุยตรงนี้เรียกเขามาคุยตรงนี้เลยแบ อยากดูหน้าเหมือนกันค่ะ แต่ว่านิ่งดุก็เออ kalau kita live dia takut dengan keluar fak ning อยากให้เขาบอกว่าให้เรารอปลัดเราก็รอมาเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะนี่จะเข้าสิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ
Be mana tu mari rumah kali.
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่จะเข้าสิบเอ็ดโมงเขายกอะไรไปเรียบร้อยทุกอย่างนะคะเขาให้หนูรอปลัดหนูก็รออยู่นะคะนี่ครึ่งชั่วโมงไปแล้ว สิบสี่สิบสี่นาทีค่ะพี่รอทุกคนค่ะรอวนไปค่ะเพื่อนๆรอจนกว่าจะมีใครสักคนที่มาแบบปลดปล่อยเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ นี่นะคะดูเพื่อนๆคนอื่นก็ให้ผ่านกันง่ายๆนะคะงงเหมือนกันค่ะ งงเหมือนกันค่ะเพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆเนี่ย ถ้าหนูเรื่องมากแบบเนี้ยคนหนูเอาเจ้าหน้าที่ที่มันง่ายๆมาคุยกันหน่อยได้ไหมอ่ะ ไม่ต้องเอาเจ้าหน้าที่ที่เรื่องมากไม่ต้องเอาผู้หญิงคนนี้ เพราะคนอื่นเขาผ่านกันไม่มีปัญหาเขาบอกว่าหมู่หนึ่งหมู่เจ็ด แล้วก็หมู่สามเนี่ยมีปัญหาผู้ติดเชื้อแล้วเขาทราบไหมว่าเขาว่าหมู่เนี่ย หมู่แต่ละหมู่มันกว้างขนาดไหนอ่ะ เขาไม่กล้ามานะคะพอหนูถือกล้องเนี่ยเขาไม่กล้ามาเลยนะคะเพื่อนๆดูนะคะ เขาเดินอยู่แต่ที่นู่นค่ะเขาไม่กล้ามาเลยค่ะ ใครเคยเจอประสบการณ์แบบนี้แชร์บอกกันได้นะคะ โอ้ยไม่เย็นแล้วมึงกูมานั่งรอเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วมึงคนอื่นมึงดูตาเขาให้ผ่านง่ายๆนู้นมึงดูคนที่มาเนาะ เขาไม่ได้ออกบ่อยดิมึง ขอโทษนะคะที่ใช้คำพูดไม่สุ คำพูดไม่สุภาพค่ะ คนอื่นเขาออกไปกดตังไปซื้อของเขาไม่ได้เป็นโจรห้าร้อยเขามีหนังสือเดินทางครบทุกอย่างถ้าเป็นคนอื่นน่ะ ดูนะคะเจ้าหน้าที่ที่นี่บางคนเขาใจดีนะคะไม่ได้ว่าเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะคะ บางคนเจ้าหน้าที่ที่นี่เขาใจดีนะคะบางคนเจ้าหน้าที่ที่นี่เขาก็ใจดีนะคะ แต่เจ้าหน้าที่บางคนเขาก็ไม่เหมือนกันนะคะพี่ดู สงสารเขาไหมล่ะคะพี่ ต้องเดินลงมานั่งคุยกับปลัดอีกทีอ่ะปลัดก็ไม่รู้ต้องรอบอกรอต่อไปรอต่อไป เขาบอกว่าให้รอเราก็รอค่ะ
หายที่ป้าตอนจอดแต่บัตรเนี่ยมันเป็นบัตรเก่า ตอนที่ผมทำบัตรน่ะผมบอกบอกบอกแล้วว่าเราสามารถอยู่ที่อยู่ตามบัตรประชาชนก็อยู่แต่นอกนี้ไม่ได้ไม่เป็นไร
เนี่ยดูนะคะ อ่าดูนะคะพี่ ดูดู
พอหมดบัตรก็ค่อยไปเปลี่ยน
ดูเยอะๆนะคะ
เนี่ย
เขาบอกว่าเขาถามว่าให้เราคุยกับปลัดว่าผ่านไหมคะ
ตัวละ ครับ บอกแล้วแต่เขาบอกให้มาคุยกับปลัด
ดูนะคะดูดู
ร้านอาหารเนี่ย ปกติผม ผมเข้าออกกับรถยนต์ไงแล้วก็พวกนี้บอกไม่เห็นผม ใช่แล้วตรงนี้ก็คือเขตยะลาไม่ใช่เขตปัตตานี นี่เป็นปลัดเหรอ
เนี่ยเขาไม่ใช่ปลัดนะคะเขาเป็นเจ้าหน้าที่เขาบอกเขาเป็นเจ้าหน้าที่ เอาที่มันเรื่องง่ายๆเลยนะดูนะคะรถแต่ละคันผ่านแบบไม่มีปัญหาเลยนะคะใครมีรถยนต์เอาออกมานะคะไม่ต้องเอามอเตอร์ไซค์ออกมานะคะเพราะมอเตอร์ไซค์เรื่องมากนะคะเพื่อนๆ นั่นแหละค่ะทุกคนก็ผ่านได้ตามปกตินะคะมีแต่คนที่เขาไม่ให้ผ่านคือ เขาบอกว่าอยู่ในพรกฉุกเฉินนะคะงงเหมือนกันนะคะเพื่อนๆดูนะคะ <coughs> เขาบอกว่าให้ไล่ไปปัตตานีทั้งๆที่เราอยู่จากเขาตูมาปัตตานีเนี่ย เขาตูมายะลาห้ากิโลเขาตูปัตตานีสามจุดเจ็ดกิโลนะคะดูนะคะ เขาบอกเขาเขา เขาให้หนูออกสี่วันครั้งหนูก็ออกสี่วันครั้งนะคะเพื่อนๆ เอาดูนะคะเพื่อนๆดูค่ะ โอ้ยจะให้กูใจเย็นยังไงมึง มึงมาลองเป็นกูไหมล่ะไม่ใช่คนเดียวเพื่อนกูเข้าวนกลับหลายสี่ห้าคนแล้วเอาหนูดูนะคะมอเตอร์ไซค์ผ่านง่ายๆนะคะดูนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆผ่านแบบชิลมากค่ะ เขาลำเอียงไม่ลำเอียงดูนะคะเพื่อนๆ ผ่านฉลุยเลยค่ะเพื่อนๆเขาบอกว่าให้รอปลัด นี่ก็ครึ่งชั่วโมงปาไปแล้วนะคะ ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะคะรอต่อไปค่ะ เสียเวลาอย่างแรงเลยค่ะ เจ้าหน้าที่คนอื่นเขาก็ใจดีนะคะ เจ้าหน้าที่คนอื่นเขาก็ใจดีนะคะ อ่าปลัดมาแล้วค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆ
นี่รายงานแล้วก็ถ่ายคลิปตลอดเวลาแล้วก็พูดจาก็ไม่ดีด้วย
เอาพูดจาไม่ดียังไงกะบอกว่าให้รอปลัดหนูก็รอปลัดแล้วก็จะเอายังไงอีก
อเด็กพูดไม่ดีกับกะ
พูดไม่ดียังไงพูดนะคะกะมานั่งมาเคลียร์ให้รู้เรื่องมานั่ง
มีอะไรมีอะไร
มานั่งหนูพูดไม่ดียังไงกะบอกว่าชี้แจงเอากะบอกชี้แจงว่าใช่แล้วกะรู้ไหมหมู่หนึ่งว่าหมู่สาม
เรียกว่ายังไง มาเจอกับกะหลายครั้งแล้วพูดไม่ดีพูดตัวเองพูดกับกะอย่างนี้ก่อน
เฮ้ขอโทษนะคะเจอหลายครั้งดูหน้านะคะเจอหลายครั้งมันคือยังไงคะกะบอกว่าตรงนู้นครั้งหนึ่งแล้วหนู
แล้ววันนี้ก็พูดไม่ดีอีกนะ
กะบอกว่าสี่วันครั้งหนึ่งให้หนูออกหนูก็ออกสี่วันครั้งหนึ่งแล้วจะเอายังไงอีก
นั่งลง นั่งลง
ใช่หนูนั่งได้
เอออดีตัดสินเลย
หนูไม่มีปัญหา
จากไหนมาจากไหน
แล้วพี่ขอโทษนะคะเจ้าหน้าที่ที่นี่บอกว่าให้หนูไปขอหนังสือลายเซ็นผู้ใหญ่ลายเซ็นปลัดหนูก็ขอใบรับรองแพทย์ก็มี
เออ ใบรับรองแพทย์กี่วันประดินเอาหนังสือให้ยาดู
เนี่ยหนูรู้ตรงนี้แล้วพี่รู้ไหมอ่ะหมู่หนึ่งกับหมู่เจ็ดเขากว้างขนาดไหน
คุยคุยกับประหลัดคุยกับประหลัดไม่ต้องมาคุย
แล้วพี่เมื่อกี้พูดพูดกับหนูว่ายังไงใครกันแน่ที่พูดไม่เพราะกับหนู
เอาเงียบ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 
ไม่ใช่หนูคนเดียวที่เดือดร้อนพี่ดูดิคนอื่นเขาเดือดร้อนกันหมดนะไม่ใช่หนูคนเดียว
ประเด็น ใบรับรอง แพทย์สี่แปดวัน
Tak apa, kak, tak apa, kak, kak.
โอเคนะ
Sabar, sabar, sabar.
อ่าเย็นใจเย็นใจเย็น
Ya, boleh kecek, boleh kecek. Tak apa,
เดอะแบกจะไปแห่แบบหนูเข้าใจเจ้าหน้าที่นะคนอื่นเขาไม่ได้เรื่องมากแบบนี้
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
Tak apa, tak apa, tak apa.
แล้วกะเขาหนูในเขียนระบุในนี่สี่วันหนูออกครั้งหนึ่งอะ
ใจเย็น
Apa, apa, apa,
อ่า
แล้ว
apa.
ฟังนะครับ
พี่คนนี้มีปัญหาตลอดนะมีเพื่อนหนูก็บอกมีปัญหาตลอดปลัดผู้หญิงปลัดผู้หญิงออกมามีปัญหาตลอด
ขอโทษค่ะ ปลัด ผู้หญิงไม่ได้มีคนเดียวค่ะ
Ah, tak apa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 .
ใช่แต่บางคนเขาบอกว่าเดือดกับกะ
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนฟัง ก่อนครับเงียบก่อนเงียบก่อนนะครับ
Kak, kak, dengar dulu, dengar dulu. Ya, hok tu, hok tu lepas dah, lepas dah.
อืมอ่า ฟังแล้วอ่า
Kecek baru.
แบบไม่ต้องมาอ่านนะขอโทษนะพี่
อืม
Hmm.
หนูไม่ได้ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ดีทุกคนนะเจ้าหน้าที่ดีทุกคนแต่บางคนเขาเรื่องมากมุสลิมด้วยกันทำไมมีแบบเนี้
Hmm.
ย
Tak apa, tak apa, tak apa.
คนอื่นเขาก็ให้ผ่านชิว ชิ
เงียบเงียบ
Ya, banyak, banyak.
วชิว
เงียบเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน
Lepas, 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 lepas,
นี่ไง
อ่าโอเคโอเค
lepas dah, lepas dah, lepas dah. Lepas tu mula.
อืมขึ้นมาขึ้นมา
Enam neng mai.
โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวจะได้
พี่ไม่ให้หนูเดือดยังไงหนูก็เดือดแหละ
อ่าฟังก่อนฟังก่อนนะฟังก่อนนะครับนะเงียบก่อน เนี่ยตั้งสติตั้งสติก่อน
Dengar, dengar, dengar. Ha, dengar dulu.
ตั้งสติก่อนนะครับอ่าโอเคแล้วจะไปไหนครับเนี่ย
หนูจะไปตลาดเช้าแล้วก็หนูเจอกับกะเขาแล้ววันนั้นสี่
Dengar dulu, dengar dulu.
อ่า
วันครั้งหนึ่งหนูว่าหนูเจอกับเขาก็เป็นอาทิตย์แล้วเพื่อนบอกว่า
อืม อืม
เออมึงออกได้ไม่รู้กูออกสี่วันครั้ง
โอเคแล้วจะไปทำอะไรเอ่ย
ไปซื้อตลาดเช้าเนี่ยหนูระบุในกระดาษใบสินค้าเรียบร้อยนะคะ
โอเคครับผมนะครับโอเคเรามีมาตรการของจังหวัดยะลานะครับผมนะก็คือว่าต้องมีใบรองแพทย์นะครับมา
หนูมีค่ะพี่นี่ใบรับรองแพทย์อยู่ข้างหลังนะคะ
เอ่อดูแพทย์กี่วันเอ่ย วันที่ยี่สิบสองแต่ว่าใบรองแพทย์ก็บอกว่าไม่เกินสี่แปดชั่วโมง
ค่ะ อันเนี้ยเขาบอกเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลเขาบอกว่าเขาไม่ได้ระบุว่ากี่วันแต่เขาบอกว่า
ใช่ อืม
ถ้าน้องไปขอที่ยะรังเขาบอกว่าให้ก็คือผ่านแต่ถ้าเกิดหมดกระดาษหมดอายุนี้ก็คือต้องไปขอใหม่เพราะว่าในนี้เขาระบุว่า
อืม ใช่ครับผม ครับ
สิบสี่วันแล้วหนูโอเคค่ะพี่
โอเคครับผม แบบนี้ดีกว่าผมจะบอกนะตอนนี้มาตรการของยะลากับของตานีไม่เหมือนกันตอนนี้ นะครับอธิบายให้น้องเข้าใจก่อนนะครับอ่าโอเคถ้าถ้าพี่ไม่ทำตามระเบียบพี่ก็ต้องโดน
เข้าใจค่ะ
นะครับพี่ต้องโดนเขาบอกว่าต้อง เอ่อต้องเอ่อต้องมีใบรับรองแพทย์ไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมงอันนี้เป็นของยะลา นะครับผมถ้าน้องไปขอไปขอใหม่เลยนะครับสี่สิบแปดชั่วโมงก็ขอให้
ใช่
เอาง่ายๆนะครับตอนนี้ระเบียบของยะลาปัตตานีรัฐมันคนละแบบกันอยู่ที่ในส่วนของ อ่าเขาเรียกว่าประธานคือท่านผู้ว่าเป็นผู้พิจารณาตัวนี้นะครับอ่าถ้าไม่ถูกตามระเบียบก็ไม่ผ่าน
ค่ะ
นะครับถ้าตามระเบียบเราให้ผ่านปกติไม่มีปัญหา
ไม่ขอโทษนะคะพี่ในเนี้ยเขาระบุบอกว่าในเมื่อ
อืม ใช่
เจ้าหน้าที่ที่ยะรังเขาบอกว่ายี่สิบสามถึงหกพฤษภา
อืม ครับผม
เขาระบุแบบนี้แล้วหนูก็บอกว่าหนูกล้าเถียงครับพวกพี่เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะหนูมีตาปั๊มยะรังแล้วหนูไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายหนูมาถูกต้องตามกฎหมายเจ้าหน้าที่ที่นี่เขาให้หนูไปขอลายเซ็นผู้ใหญ่บ้าน
อืมอืมอืม ใช่ ถูกต้องครับผม ครับผม
กว่าหนูจะได้ลายเซ็นผู้ใหญ่บ้านมันไม่ใช่แค่วันสองวันนะพี่
อ่ะ โอเคนะครับผม ไอ้นี่เป็นมาตรการของปัตตานีแต่มาตรการของยะลาของอีกแบบหนึ่งตัวนี้ก็คือนายกประยุทธ์ให้อำนาจผู้ว่าแต่ละแต่จังหวัดเขาพิจารณากันเองอ่าโอเค
ใช่อันนี้หนูเข้าใจค่ะ
อ่าเลยเลยเลยพี่พี่บอกได้เลยว่าตรงเนี้ยไม่ถูกนะครับผมนอกจากน้องไปขอใบรองแพทย์ให้สี่แปดชั่วโมงตามเนี้ยน้องเขาได้เลย
แล้วขอโทษนะคะพี่ใบรับรองแพทย์หนูไม่ได้มาฟรีๆหนูต้องจ่ายตังค์แล้วหนูทำงานหนูไม่ได้มีเงินเดือนเหมือนพวกพี่แล้วหนูไม่ได้เงินเยอะด
ครับผม ใช่ใช่ครับผม เข้าใจอ่ะลองลองลองอ่านดูพี่พี่ก็ผิดระเบียบนะพี่นะอ่าลองอ่านดูครับผมอ่าลองอ่านดู
ี
อืม ครับผม
เนี่ยสองคันหนูก็มาคันเดียวคนเดียว
อ่าโอเคครับอ่าโอเคครับ
อ่านี่ก็ทุกคนดูนะคะมีหลายคนที่เดือดร้อนไม่ใช่หนูคนเดียวนะคะหนูไม่ได้ประจานพี่นะคะถ้าเจ้าหน้าที่ดีก็ดีนะคะแต่ถ้าไม่ดีหนูก็พูดความจริงค่ะ
อืม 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 อ่าโอเค ได้ได้ได้ลองอ่านดูลองอ่านดูเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยช่วยถ่ายด้วยอ่าเดี๋ยวจะได้ดูอ่าเป็นยังไงครับช่วยกันอ่านดูอ่าช่วยดูครับเป็นมาตรการนะครับ
อ่าเนี่ยดูนะคะทุกคนช่วยดูช่วยถ่ายดูนะคะเขาบอกว่ามาตรการ
อืม
รถยนต์ขนรถขนรถยนต์ขนสินค้า
อ่านอ่านแต่แรกกว่าจะได้จะได้เข้าใจอ่านแต่แรกนะอ่านแต่แรกอ่าโอเคดีกว่าอ่าโอเคอ่านแต่แรกอ่านแต่อาจจะได้พี่น้องจะเข้าใจหมดเลย นะครับผมอ่า
อ่านี่นะคะพี่เขาบอกเนี่ย
ครับผมอืมอืม
ใครที่อ่านก็ช่วยอ่านนะคะ
อืม ลองดูลองดูมาตรการนะครับตอนนี้
หนูมานั่งรอพี่เกือบชุกครึ่งชั่วโมงแล้ว
อืมอืม
ใช่เพราะว่าทุกคนเขาจำเป็นทุกคนไงพี่ถ้าเกิดจะออกยะลาไปปัตตานีมันสามสิบเจ็ดกิโลไงพี่จากยะลาห้ากิโล
ครับผมครับ อืมใช่ ตอนนี้เอาเอาง่ายๆครับผมคนยะลาไปปัตตานีไม่ได้ครับตอนนี้ เอาตรงๆเลยไปปัตตานีเขาฮะฮะเรียกหัวกลับเลยตอนนี้ครับนโยบายแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันตอนนี้ ใช่ใช่
Okey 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 besar lagi untuk ustaz. Ha. Dia besar belaka kat orang kamu untuk ustaz.
ลองดูลองดู แล้วนี่ไปไหนจะไปไหนก็ได้จะไปไหน
Untuk ustaz.
Mari, mari.
บางคนเขาจะไปกดตังค์บางคนก็จะไปขายของ
อ๋อไม่ได้ครับผมไม่ได้ครับผมตอนนี้นะครับตอนนี้ไปกดตังค์ไม่ได้ตอนนี้ก็คือกดตังค์ที่จังหวัดตัวเองเลยถ้าบัตร
Tang tang sikit yo tang
ย่อตอนเลย
duit ketua tu kan nak jual semua mah duit tak ada nak makan.
เอา ตรงๆดูว่ามาตอนนี้ห้ามเคลื่อนย้ายกะเอ่อวจีนะมาไว้ต่อนะ
Yo.
เรานี่kita duk belawai dengan dengan nyakit hok tak nampak.
เขต พื้นที่จังหวัด ราชบุรี
Hmm.
จังหวัดราชนะคะ
Hok tak nampak. Lo ni jalan tu banyak, tani banyak. Duk pergi mari ni tak habis. Tak habis.
Sungguh tu makan he ha he.
Ya ya. Nah, lepas tu lo ni keluar tu ada matakan kata kena tak boleh pergi mari. Tak boleh mari lo ni. Lo ni siap terus sungguh.
อืมน้อยไปหาตัวนะ
Oh.
ชนะที่kita ni bukan tak baik, baik tu betul baik ni.
Hmm.
Oh, baik.
Hmm.
Kalau sungguh ni
Eh.
ไม่ให้ออกเลย
Langsung langsung ni, langsung.
จะให้อยู่บ้านตลอดเลย
Hmm.
Mana minta talian
อ่า
Kau ni ya.
nyanyo kok ma.
Kalau mami tok saya salah.
มามิโตะนึกว่า nanti mito kan
Salah. Salah lah kok. Ini saya salah.
Yang masuk lako.
Ha. Mami tok saya salah.
Hmm.
Ha, ma. Lepas tu lo ni, ya lo ni kalau ya ya ada wallet ya, kalau demam masuk pita tak apa.
Hmm.
Tapi hak wallet ben ni tak kita pergi tempat teh dulu. Lepas tu bakat cara diri kata we penyakit habis dulu. Lepas tu kita jadi mula. Nah, lo ni tak ya ku ไม่ได้จริง
อืม
โดนละโดนละโดนให้
Lepas tu,
นี่มา
lepas tu duit tak ada nak makan lah. Duit tak ada nak makan. Duit tak kalau tu.
Ya ya. Ya ada kedai mak ni dah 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 jual.
Tak ada anak tu mana
ยะรังไม่มีค่ะ
tinggal.
ไม่มี
ปัตตานีนู่นค่ะสามสิบเจ็ดกิโล
ต้องต้องไปตานีใช่ต้องไปตานี
Ya.
แล้ว
เขา
ขอโทษนะคะปลัดสามสิบเจ็ดกิโลอ่ะยะลาสามสิบเจ็ดกิโลมันไกลสำหรับบางคนเดือนรอมฎอนมันก็มาใช
ใช่ ครับ ไม่ ไอ สำหรับบางคนถูกต้องครับแต่นี่คือมาตรการเราต้องดูความถูกต้องว่าเออ
่ เข้าใจพี่หนูหนูอยากถามนิดนึงนิดนึงหนูงงเหมือนกันพี่
อืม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  อืม
ก็ไอ้แค่ไปซื้อของกลับบ้านแล้วหนูก็ไม่บางทีอ้าวน้ำยาแอลกอฮอล์ที่บ้านหนูก็มีทุกคนก็ต้องมีพก
ครับ ใช่ใช่
Hmm.
ติดตัว
ใช่ใช่
ใช่
Sebab barang
อ่านี่
แล้วก็
makan di rumah
นี่ผมจะ
อาบหยุด
ada,
อ่า
อาบหยุดมีตามาอ่ะอาบแป๊บนึง
lana.
อ่า
เพราะว่าปลัดให้หนูอ่านหนูก็อ่านแล้วบางคนอย่างเช่นหนูไม่เป็นไรหนูคนหนุ่มหนูคนสาว
อืมอืม อืม อืม
พี่เขาอ่ะป้าเขาอ่ะอันเนี้ยไม่ใช่หนูไม่ได้มีปัญหาตรงนี้แค่อยากถามว่าทำไมเจ้าหน้าที่บางคนเขาก็ให้ผ่านง่ายๆแต่ทำไมเมื่อกี้หนูเห็นเพื่อนหนูหมู่หนึ่งเหมือนกันนะผ่านฟรีไม่มีปัญหาเลยเลย
อ่า อืม
Oh,
อืม
ยังงงอยู่
banyak
ไม่บางทีการการคัดกรองมันมันยากที่จะดูแลไงมันคนเยอะ
Pak.
นั่นนั่นแล้วทำไมหนูหนูหนูมาเจอกับกะนี่สี่วัน
นะครับอ่าคนเยอะคนเยอะ คนเยอะแต่ว่าตอนนี้ ใช่แต่ว่าเอาตรงๆแล้วกันนะ
ห้าวันว่าหกวันหนูจำไม่ได้แหละ
ถ้าขอ
ถ้าปัตตานี
มีโต๊ะ ไม่ได้จริงครับปัตตานีสนุก
ไม่ต้องให้เข้าแล้วตัวเข้าปัตตานีไป
อืม
ถ้าแบบนี้
เลย
อืม
ถ้าเอาแบบง่ายๆนะ
ยะลายะลาไปเลย
ครับ เอายาลาไม่เป็นไรยาลาไม่เป็นไร
ไม่แบบนั้น
เขาไปรับเมเขาหรือเปล่านี่หนูไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่า แบบเนี้ย
Saya nak buka duit kata
นั่นมันเขต ปัตตานีไงปัตตานีไง
มันมันแบบเนี้ยเอาใบมอบฉันทะไอ้นี่ไอ้บางอย่างมันแก้ได้
สามสิบกิโลก็สามสิบกิโลไม่ไปสามสิบกิโลเอาดีกว่า
แต่เอาใบมอบฉันทะมา
บอกเจ้าหน้าที่เลย
บางอย่างทำได้
ถ้าอยู่ปัตตานีไม่ต้องให้มาแล้วให้อยู่ปัตตานีไปเลยไม่เขตยะลายะลาไปเลย
บางอย่างทำได้ใบมอบฉันทะ
มันมันมันเรื่องมากไง
นะ อ่า
Pakai
สิ่งต่างๆมันแก้ได้ตัวนี้
อ่าเดี๋ยวเรื่องมากพอเรื่องมากเสร็จมันจะเป็นอย่าง
รถ
Pakai lemah
นี้แหละ
ขนส่งวัสดุใช้
อืมอืม
อ่า
อุตสาหกรรมรถเทรลเลอร์ใช้รถบรรทุกหรือ
อ่าไปนั่นนี่แล้วเลยมา
ฮัลโหล
พาณิชย์ด่านตำรวจ
อย่างนี้นี่มันไม่ใช่นะ
อ่าฮะ
กงสุล
มันไม่ใช่นะ
ยายา
ผู้ขออนุญาตเข้าเดินทางด่านจุดคัดกรอง
อ่า
สลามยอ
เขตพื้นที่ในจังหวัดยะลาได้รับอนุญาต
เดี๋ยว ไปประชุมบอกว่าถ้าเขตปัตตานี
อ่าว่าว่า
จากหัวหน้าปฏิบัติการหน่วยงาน
ก็ปัตตานีไปเลย คนจะสามสิบกิโล
อ่ามีด่วน
ชุดปฏิบัติ
ก็
ไหมมีเรื่องอะไร
แล้วแต่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ประจำด่านคุณไม่เป็นไรแหละพวกพี่มีเงินเดือนพวกหนูไม่มีเงินเดือนหาเช้ากินค่ำ
โอ้โห
แล้วเขาให้หนูออกสี่ห้าวันครั้งหนูก็ออกตามที่เขาบอกออกมาตราแล้ว
ทำไง
คนหนึ่ง
อ่าใช่ไม่
เป็น
อ่าว่าไง
หนังสืออนุญาตเดินทางเข้าออกเขตผ่านแดนจังหวัดยะลา
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวครับได้มาตอนบ่ายได้ไหมเอ่ยมันจะไปวันไหน
ผู้ขอผ่านใบคัดกรองใบอนุญาตเจ้าหน้าที่ควบคุมด่านสกัด
อ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ อ่าพรุ่งนี้กันนะอ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้มานะนะโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
Dia main ni. Ini ayo alah ayo. Sini nak malah sini nak mudah kali masuk. Kalau kita semua kalau kita tani kita tani mudah.
อืม
Dia mai kauเลย jalan nak dia jalanเอง
อืม
Jadi kita masuk ni kita hai anu wong mana.
อืม
Kalau tani tani tiga puluh kilo empat puluh kilo pergi.
นี่ไงเออมึงไม่เคยมีปัญหาเลยมึงอยู่ในยะลา
Semua tani. Tani. Sampai petaniเลย
เข้าไม่ได้แล้วนี่ทำงานเลยนี่
ไม่ต้องไปไว้ที่นี่ที่
เออ
ทำงานอะไรครับเนี่ย
ยะลาถ้ากูเกิดยะลา
ทำงานอะไร
ค้าขายค่ะ
อ่าครับผมนะ
นี่นะคะพี่ระบุเรียบร้อยชื่อนามสกุลบ้านเลขที่รหัสบัตรประชาชน
เนี่ยนะใช่ แต่ว่าตอนนี้ ครับผมเอ็น
แล้วก็อาชีพ
อืม
ไปกับมอเตอร์ไซค์กี่คนระบุเรียบร้อยทุกอย่างตามที่เจ้าหน้าที่ที่นี่ขอนะคะ
อืม โอเคได้ แบบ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 เอาไปไอ้ไอ้นี่เสียไปตามระเบียบแค่นี้จบนะ
เพื่อนหนูบอกว่าเขาไปบิ๊กซีเมื่อวานไม่เห็นมีปัญหาเลยที่ไหนที่นั่นยะลานี่ที่ด่านจารูค่ะด่านจารูเนี่ยเลยค่ายมาหน่อยเดียวนะคะ
อืม อืมอืม
ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะเฉพาะบางคนนะคะ เฉพาะบางคนนะคะแล้วเขาบอกว่าถ้าเพื่อนๆจะมายะลานะคะไปเอาใบรับรองแพทย์ไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมงนะคะคุณก็ต้องจ่ายตังค์เสียอีกนะคะนั่นพี่นู้น
Kita faham masuk habis.
มันก็ไม่ได้ไกลนะคะ
อืม
Tanya.
นั่นก็เพื่อนหนู
จริงเหรอแล้วนั่นแหละเราอยู่ตรงเนี้ยทุกคนลำบากเออทุกคนลำบาก
นั่นไงพี่ แล้วพี่ขอโทษนะคะหนูเข้าใจเจ้าหน้าที่
เนี่ยเพื่อนเพื่อนหนูเป็นเป็นอสเนี่ยเหรอ
เขาใช้บัตรอสหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจนะคะ
คนเนี้ย อ่า รู้จักไหมรู้จักไหมรู้จักไหมครับ
ดูนะคะบางคนเขาบอกว่าให้เคย
ฮะ
ผ่าน
Rumah di mana?
เขาตูม
Baru cak kau di Langkah ni apa?
เขาตูม
อืมอสเราเป็นหน้าที่ เจ้าที่ทำงานในอสที่อำเภอ
นั่นอ่ะเขาใช้ใบแบบนั้นไงพี่เขาถึงเขาใช้ใบเจ้าหน้าที่เขาผ่านได้
หืม ไม่ใช่ก็คือเขาต้องปฏิบัติหน้าที่ วันนี้ปฏิบัติหน้าที่เป็นอสตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาต้องเข้าเข้าเวรมาแทนตรงนี้อ่า
จะจะไปเข้าเวรเที่ยงคืน
เข้าเวร
ตลาดสด
เนี่ย
ใช่
กิโลนี้นะ
นี่ไง
โอเค
เราดูนะคะไม่ใช่หนูคนเดียวที่เดือดร้อนแล้ว
อืมอืม ดูดูรถทุกคนเลยครับผมดูรถทุกคนเลยใช่
ไม่ใช่ทุก
ตอนนี้เราสู้กับวิกฤตวิกฤตที่มองไม่เห็น
พี่คะช่วยเรียกอีกคนใบรับรองแพทย์เออเขาไปบอกว่า
อืม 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 นะ
แพงว่า บอกเลยว่ามันแพงมันแพงเออแพงว่ะ
อืม
ใบรับรองแพทย์ห้าสิบบาทบางคนก็ไปซื้อนะคะพี่ไม่ได้ไปตรวจแต่ของหนูไปเอาของที่ยะลังบาง
ใช่ใช่ นี่เป็นมาตรการนะครับเป็นมาตรการเนี้ยตอนนี้ผู้ว่าเซ็นก็คือผู้กำกับบริหารราชการสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดยะลาเลยนะครับมีที่ตอนนี้ตอนนี้ทางรัฐมนตรีให้อำนาจในส่วนของผู้ว่าเป็นผู้เลยนะ
ขอโทษนะคะพี่หนูอยากทราบว่าแล้วถ้าเกิดไม่ให้ผ่านหมดพี่ปิดด่านไม่ดีเลยเหรอคะ
เอ่อเราปิดด่านตอนนี้เขามีอำนาจในส่วนเพราะว่าให้พิจารณาว่าเช่นการขนส่งสินค้า ตลอดใช่
อันนี้หนูเข้าใจคนส่งสินค้าเขาก็ใช้
ใช่ใช่
แล้วพี่ขอโทษนะคะ
อืม
แล้วประชาชนอย่างหนูอะอย่างเช่นหนูไม่รู้นะคะว่าพรกฉุกเฉินเนี่ยมัน
อืม อืม
ประกาศเมื่อไหร่
อืมอืม
แล้วก็ด่วนที่สุด
นี่อันนี้เนี่ยน้องไม่ยากครับผมน้องไปเอาไปตามนี้โอเคเลยผ่านเลยปกติ
ถ้าเกิดหนูไปเอาใบรับรองแพทย์คือได้ใช่ไหมคะงั้นหนูไปเอาที่คลินิกเลยจบไหมคะ
อืม ใช่ ไม่ตอนนี้มันผ่านไม่ได้นะครับเอ่อมามีอีกฉบับหนึ่งเอาของโรงพยาบาลเอกโรงพยาบาลแล้วก็เอาโรงพยาบาลเอาของรัฐบาลเท่านั้น
อ้าวแล้วทำไมเขาบอกว่าบางคนบอกไปเอาที่คลินิกได้
อืม ไม่ได้ครับผมไม่ได้
ขอโทษนะคะถ้าวันนี้หนูไปเอาคือหนูผ่านทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม
ดูนะคะเพื่อนๆไปเอาเพิ่มนะคะไปเอาเพิ่มแค่ใบรับรองแพทย์ตัวเดียวนะคะแล้วก็ผ่านได้นะคะถ้าทุกคนมีลายเซ็นปลัด
อืม อืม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  ครับผมไปไป
ลายเซ็นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านไม่ผ่านผู้ใหญ่บ้านผ่านไม่ได้ครับตอนนี้ไปที่อำเภอเท่านั้นนะครับ
ผ่านได้ค่ะ ไม่ลายเซ็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่ยะรังแต่นี่คือตราปั๊มของยะรังค่ะ
อ่าโอเค อายะรังครับผมใช่
เพราะว่าหนูไม่ได้สามารถทำเองนะคะตราปั๊มนี้ใช่ไหมคะ
อืม ถูกต้องถูกต้องถูกต้องไม่หาครับผมไม่ทำเองไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ทุกคนทำเองไม่ได้ค่ะพี่แล้วกว่าจะได้ลายเซ็นปลัดสี่ห้าวันหนูต้องไปขอ
<laughs> ถูกต้องครับผม อ่าครับนั้นนั้นนั้นคุณต้องจัดการเองนะครับผมตรงนั้น
อ่าแล้วพี่บอกว่า บอกว่าให้หนูไปขอใบรับรองแพทย์
อืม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 
บางคนอ่ะหนูขออยากให้ความรู้นิดนึงนะคะอย่างเช่นพวกพี่เขาเนี่ยเขาไม่รู้เขาต้องไปขอไหมคะ
อืม อืม อ่าแบบนี้กันน้องไปต้องทำอะไรซื้อของเพื่อ กับข้าวที่จริงน่ะ
แล้วหนูไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงไปซื้อของหนูเสร็จ
ไม่ได้จะจะครึ่งชั่วโมงจะหนึ่งเมตรก็ไม่ได้ตอนนี้
อันนี้หนูเข้าใจค่ะ
ครับ อืม เราเราเราพูดโดยผลเลยตอนนี้
แล้วเขาบอกว่านะคะเพื่อนๆใบรับรองแพทย์ห้ามเอาที่คลินิกด่านนี้เขาไม่รับพี่ชื่อปลัดอะไรคะ
อืม ปลัดดินครับผม
ปลัดดินค่ะปลัดดินบอกว่าเขาไม่รับไม่รับนะคะ
อืมอืม ครับน้อง
กะชื่ออะไรคะ
แล้วแล้วน้องชื่ออะไรครับผมน้องชื่ออะไรครับ
นี่ค่ะตามนี้เลยค่ะหนูให้พี่ชื่อดูหนูพี่กะชื่ออะไรคะช่วยระบุชื่อด้วยค่ะไม่อยากให้คนอื่นทราบด้วยความเป็นจริงอะค่ะ
อ๋อโอเค ได้ อืม เดี๋ยว
ถ้ากะบริสุทธิ์ใจ
ไม่แกแกก็แกเอาตรงๆนะการเปิดแพร่เนี่ยแกไม่สาไม่สามารถบอกก็ได้ไม่เป็นไรนะครับผมผิดพรบผิดพรบคอม
ไม่ได้สิครับปลัดคนอื่นเขาก็ต้องรู้
ผิดพรบผิดพรบคอมนะ
ผิดพรบคอมป่ะหนูไม่ได้ละเมิดสิทธิบุคคลนะคะพี่
อ่ะการจะขอที่อยู่ก็สิทธิผิดสิทธินะครับผมดูให้ดีดูให้ดี
ขอโทษนะคะปลัดหนูบางทีหนูมันอาจจะไม่ได้รู้เรื่องกฎหมายเพราะว่าหนูเป็นชาวบ้านตาดำๆ
อืมครับผม อืม ใช่ใช่ ถูกต้องครับผมนี่
ปลัดดินก็ต้องเข้าใจหนูว่าทุกคนอ่ะเขาไม่ได้รู้เรื่องกฎหมาย
ฟังนะครับผม ก็พี่ก็บอกแล้วก็ระวังระวังนิดนึงการใช้สื่อแบบนี้ก็ระวังนิดนึงโอเคนี่บอกเลยนะบอกเลยนะโอเค
ใช่ค่ะ ใช่บอก
อ่า
หนูเข้าใจ
โอเคชัดเจนนะครับ
สรุปคือหนูต้องไปขอใบรับรองแพทย์ที่โรงพยาบาลต้องไปขอที่โรงพยาบาล
อ่า ถูกต้องครับผม ครับ
ฟังนะคะเพื่อนๆต้องไปขอที่โรงพยาบาลอย่างเดียวนะคะที่อื่นคลินิกเขาไม่รับนะคะ
อืม ไม่ได้ครับไม่ได้ครับผม อืม
Apa apa dah lah.
โอเคได้
คลินิกเขาไม่รับเพราะว่าแชร์ให้คนอื่นรู้ใช่ไหมคะแบร์ถูกไหม
พอแล้วพอแล้วแล้วโอเคจบแล้วจบแล้วอืมไม่เป็นไรแล้วโอเคโอเค
จบแล้วครับผมนะไปนะครับโอเค
เจ้าหน้าที่บางคนเขาก็ใจดีนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะคุยบ้างครับโอเคครับเดี๋ยวเขาคุยกันครับ
โอเคครับผมนะ ไปไปเราเราเราคุยกันได้นะครับนะช่วงนี้นะมาโอเค
อ่ะกะนี่กะ นี่มา
ดูนะคะต้องไปขอใบรับรองถ้าขอใบรับรองแพทย์คือผ่านจบนะคะเพื่อนๆไปค่ะ
เวียอยู่
ไปที่ยะรังแล้วก็ผ่านได้นะคะนี่คือปลัดดินเขายืนยันมานะคะ
อืม
ขอบคุณมากกับปลัดที่ยืนยันค่ะ
โอเค โอเคมา
เชิญครับเชิญครับ
ดูนะคะ ไปขอใบรับรองแพทย์ต่อ ดูว่าเขาจะให้ผ่านรอบสองไหมคะ ไปค่ะเพื่อนๆ บางที่เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้เรื่องมากแบบนี้นะคะอยากบอกดูนะคะนี่นี่เนี่ยรถติดยาวเหยียดเป็นแถวเลยค่ะ เขาบอกว่านี่เนี่ยเบดิงก็อยู่หมู่หนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนหนูญาติหนูเหมือนกันนะคะนี่นี่นี่เขาบอกว่าไม่ให้ผ่าน แม่ดิงเขาไม่ให้ผ่านแม่แอลเขาไม่ให้ผ่าน
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยที่มีต้นไม้อยู่อะ ที่ไอ้
นี่นะคะดูติดยาวเหยียดนะคะติดไปเลยติดต่อไปเลยนะคะ
จารูที่เขาปิดนั่นน่ะ
ติดยาวๆนะคะ เขาไปซื้อของบอกแล้วนะคะว่าเขาไปซื้อของเขาไม่ให้เขาไม่อนุญาตนะคะดูนะคะ เขาบอกว่าให้ไปขอใบรับรองแพทย์ต่อนะคะ
เอาบัตรอะไร
ไปขอใบรับรองแพทย์ต่อนะคะดูนะคะเพื่อนๆดู ว่าเขาส่งทำให้คนอื่น เนี่ยดูเขาไม่ให้ผ่านเขาก็กลับแล้วนะคะเพื่อนๆดูความใจร้ายของเจ้าหน้าที่นะคะ ใช่ต้องไปเอาใบรับรองแพทย์นะคะเพื่อนๆดู หนูอดมาหลายอดแล้วค่ะพี่ทุกคนหนูอดทนมาหลายนั้นหลายคืนแล้วนะคะ <coughs> ดูนะคะ แล้วหนูจะหนูหนูก็จะไปโดไปขอจริงๆนะคะที่อลัง ของใหม่สดๆเลยค่ะเพื่อน เพราะว่าคนอื่นอ่ะเขาไม่ผ่านง่ายๆไง ไม่สุดยอดยังไงกะนี่เหลืออดไงมันรอเป็นครึ่งชั่วโมงปซก็ปซ ทุกคนมันก็เดือดอ่ะหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่เจ็ดอะไรอย่างกันนักกันหนา <coughs> ดูดิเขาไม่ตรวจด้วยซ้ำอ่ะนู่น ปล่อยผ่านนะคะดูนะคะ งงเหมือนกัน สุดยอดไหมคะเพื่อนๆดูนะคะ แล้วเมื่อกี้ถามผู้หญิงคนนั้นเขาไม่สามารถบอกนะคะชื่ออะไร เนี่ยวนกลับไปแล้วนะคะเพื่อนๆตอนนี้กำลังจะไปขอใบรับรองแพทย์ที่ยะรังนะคะ ใครเคยเจอประสบการณ์แบบนี้บอกด้วยนะคะ บอกต่อด้วยนะคะ เพราะว่าคนอื่นคนที่ไม่รู้ตาดำๆอะค่ะ ขอจบการแชร์เพียงเท่านี้นะคะใครชอบ ก็แชร์กันเยอะๆนะคะ